คุณผู้ชมคะไปที่พัทยากันสักหน่อยต้องบอกว่าพัทยาไม่แผ่วจริงๆมาอีกแล้วเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติรอบนี้เป็นชาวจีนนะคะคือต้องบอกว่ามันเกิดเหตุค่ะหนุ่มชาวจีนรายหนึ่งขับรถตู้หรูค่ะแล้วก็ขับไปชนเรียกได้ว่าไม่ได้ชนปกติธรรมดานะคะคุณผู้ชมชนแบบระนาวเลยทีเดียวกลางเมืองพัทยาทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต1รายนะคะโดยมีรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ค่ะถูกชนพังเสียหายมากกว่า10คันเจ้าตัวเขาอ้างนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยหลับในค่ะก็เลยขับรถไปชนแบบนี้ค่ะ มาติดตามกันสักหน่อยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กลางเมืองพัทยาเลยค่ะคุณผู้ชมชนแบบนี้คุณนั่นชนระนาวเป็น10คันเลยทีเดียวโอ้โหไม่รู้ว่าขับมาอีท่าไหน
ครับ
นะคะแล้วก็ต้องบอกว่ามีผู้เสียชีวิต1รายด้วยนะคะซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกภาพอุบัติเหตุระทึกกลางเมืองพัทยาหลังจากที่มีรถตู้หรูคันหนึ่งค่ะขับมาพุ่งชนท้ายรถเก๋งสีดำแล้วก็รถเก๋งสีดำเนี่ยขับอยู่บนถนนนะคะจนเสียหลักไปพุ่งชนชาวบ้านส่วนรถตู้ค่ะพอชนเสร็จแล้วก็ขับหลบหนีไปต่อแบบไม่ยอมหยุดเลยทีเดียวจนรถเนี่ยไปชนกับรถยนต์คันอื่นๆก่อนจะเสียหลักข้ามเกาะกลางถนนไปอยู่เลนฝั่งตรงข้ามมีรถได้รับความเสียหายหลายคันเลยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเทพประสิทธิ์ขาออกสุขุมวิทพัทยาใต้จังหวัดชลบุรีค่ะดูความเสียหายเยอะมากๆจริงๆหลายคันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มันพังยับเยินแบบบุบทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะในเรื่องของความบุบพังเสียหายนะคะหลายคันทีเดียวค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถตู้หรูสีขาวนะคะคุณผู้ชมสภาพด้านหน้าพังเสียหายแล้วก็มีนายหยางอายุ 45 ปีเป็นชาวจีนซึ่งนายหยางเนี่ยเป็นคนขับรถคันนี้ค่ะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยนะคะ จุดเกิดเหตุบริเวณไหล่ทางระยะทางมากกว่า 200 เมตรก็ไปพบรถยนต์แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ริมถนนถูกชนพังเสียหายมากกว่า 10 คันด้วยกันแล้วก็พบร่างนายสหพรหมอายุ 30 ปีเสียชีวิตคาซากรถเก๋งค่ะนี่ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะต้องบอกว่าน่าสงสารมากๆคุณอ้านคือเขาขับรถเก๋งอยู่ดีๆเขาโดนชนนะคะแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในรถเลยสำหรับอุบัติเหตุนะคะที่
ครับ
ทำให้การจราจรติดขัดอย่างหนักในครั้งนี้เนี่ยแล้วก็อุบัติเหตุครั้งนี้สร้างความแตกตื่นให้กับพี่น้องประชาชนรวมถึงชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากค่ะ เนื่องจากว่าฝั่งตรงข้ามจุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นตลาดนัดศูนย์การค้าชื่อดังของเมืองพัทยาเลย คือคนเขากำลังเดินช้อปปิ้งอยู่นะคะคุณผู้ชม แล้วก็เกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรงชนแรงขนาดนี้ จนรถเนี่ยพังเสียหายไปหลายคันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้คือต้องบอกว่าถ้าหลายคนอาจจะมีการคาดการณ์ตั้งข้อสงสัยไว้ว่าชาวจีนรายนี้เนี่ยมีเขาเรียกว่าดื่มแอลกอฮอล์มาหรือเปล่านะคะ อาจจะมีแอลกอฮอล์อยู่ในเลือดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าต้องบอกว่า ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาก็เล่านะ รถตู้เนี่ยได้เสียหลักชนรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทาง ตั้งแต่บริเวณหน้าปั๊มน้ำมัน ก่อนจะขับไปชนรถที่ขับบนถนน แล้วก็กวาดไปชนรถที่จอดริมถนนเป็นระยะทางมากกว่า 200 เมตรด้วยกันค่ะ เบื้องต้นนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวนายหยาง ซึ่งเป็นคนจีน และเป็นคนขับรถตู้เอาผาดนะคะ ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย ทั้งนี้นายหยางยืนยันค่ะ ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเพราะตัวเองหลับใน
ครับ
ไม่รู้ว่าหลับในจริงหรือเปล่านะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดจุดเกิดเหตุ พบว่าเป็นจริงตามที่ชาวบ้านให้ข้อมูล ก่อนที่จะมีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
ก็ถือว่าน่าจะเป็นไปตามคำให้การในเบื้องต้นนะครับของตัวผู้ก่อเหตุนะครับที่เป็นชายชาวจีน
ค่ะ
นะครับก็คือเขาอ้างว่าตัวเองหลับใน
อืม
คือถ้านะครับดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบคืออย่างน้อยๆก็ต้องได้กลิ่นพอได้กลิ่นอาจจะต้องมีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับก็คือเป่านะฮะแล้วก็เราจะทราบว่าปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยมันอยู่ในร่างกายประมาณสักเท่าไหร่แต่ว่าเบื้องต้นก็อาจจะไม่ได้ดื่มนะฮะแต่ว่าอาจจะหลับในขับรถโดยประมาทหรือเปล่าแล้วก็ช่วงเวลากลางคืนโอ้โหเหตุการณ์นี้นะครับมีรถจักรยานยนต์แล้วก็รถอีกหลายคันนะครับที่เขาเรียกว่าได้รับความเสียหายระนาวเลยทีเดียว
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
แล้วก็มุมหนึ่งของภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยความรุนแรงมันเผยให้เห็นพอพุ่งชนใช่ไหมครับแล้วก็มาแถวแถวต้นไม้นะครับใบไม้มันก็ร่วงหล่นลงมานะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเนี่ยฮะในพื้นที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ค่อนข้างบ่อยนั่นเองครับ
อืม ค่ะ
ปตทก่อนชนรถกระบะสองคันแล้วก็ไล่เรื่อยยาวมาเลยครับ
ครับ
ยาวไป
มาเร็วไหมพี่
เร็วครับเร็ว
หรอแล้วเขามาชนคันนี้ได้ไงอะพี่
อันนี้ตรงนี้ไม่เห็นเพราะว่าพี่วิ่งไล่มาเพราะเขาบอกว่าหนีพี่ก็เลยขับรถไล่มาเหมือนกัน
อ๋อ แต่ว่าชนมาตลอดทางคนไทยหรือต่างชาติพี่คนที่ขับ
ชนครับชน ไม่แน่ใจเห็นเขาว่าเป็นคนต่างชาติ
รถเอาผ่านเหรอ
ใช่
เขาหนีเสร็จแล้วเขาหนีเขาย้อนสอนมาตลอดทางเลยเหรอครับ
ไม่ได้ย้อนน่าจะพุ่งข้ามทางไป
พี่ผมขอชื่อหน่อย อ๋อกระโดดข้ามทางไปเลยใช่ไหม
ยังอยู่ที่เกิดเหตุอยู่
นี่ไงรถกูนี่ไงไปไหน อันนี้ไงนี่ไง
ยังอยู่ที่เกิดเหตุอยู่นะ